เช้านี้ป้าตื่นมาแต่งหน้าอยู่ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น ดีนะที่ป้าถือโทรศัพท์ไว้ ก็เลยเอามาถ่ายให้ดูค่ะ จะเอาออกยังไงเนี่ย อุ้ย เอาออกมาได้ด้วย โอ้ เข้าไปในตา แบบเจ็บเลยอะ่ะ กำลังแต่งหน้าอยู่ดีๆอ่ะ พอปัดขนตาพับ มันหลุดเข้าไปข้างในเลย โอเค เดี๋ยวก็ต้องเก็บที่นอนเจ้าหมา แล้วก็ซักผ้ากองโตค่ะ ป้าจะซักผ้าทุกวันพฤหัสนะ จะเปลี่ยนวันซักผ้าไปเรื่อยๆ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ เก็บให้เขาทุกวันนะ เขาก็ทำเลอะทุกวันค่ะเจ้าหมา เหมือนคนน่ะ ผ้าปูที่นอนก็ต้องซักให้นะ แต่ยังไม่อยากซัก รอไปก่อน เดี๋ยวจะซักให้ก่อนวันคริสต์มาส เวลาเขาขึ้นนะเขาก็ตะกุยตะกุย ตะกุยออกหมดค่ะ ก็แล้วแต่อารมณ์ไป โอเค นี่แหละดีที่สุดแล้วสำหรับหมา ซักผ้าได้ ไม่ตวงเลยนะป้าเทเลยแหละ เพราะว่าทำจนรู้แล้วว่าต้องใส่เท่าไหร่ อันนี้เป็นช่องน้ำยาผ้านุ่มค่ะ แค่นี้แหละค่ะ เสร็จละ อันนี้เอาแค่ 54 นาทีพอ เรียบร้อย ก็ยังเหลืออีกสองกองโตๆค่ะ แต่ว่าโอเคใช้เครื่องซักผ้าไม่เป็นไรเนาะ ไปละ เช้านี้อากาศเย็นค่ะ อยากจะกินข้าวต้มหมูมากเลย หมูไม่มีก็เลยทำข้าวต้มไก่ ปรากฏว่าต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยายตื่น ก็เลยไม่ต้องกินกัน ต้องกรองเอาน้ำออก เพราะว่าถ้าข้าวต้มมันอยู่ในน้ำเนี่ย มันจะอมน้ำแล้วก็แห้งหมด ก็เลยต้องแยกน้ำแล้วก็แยกข้าวไว้ต่างหาก อดกินไป <laughs> ยายเขาตื่นมาก่อนค่ะ เอาเรื่องยายเสร็จก่อน เราไว้ทีหลัง แต่ตอนเนี้ยต้องมาตัดดอกวาสนาแล้วค่ะ เพราะว่าร่วงเต็มพื้นไปหมดละ เมื่อคืนกลิ่นไม่หอมแล้วด้วย เมื่อคืนกลิ่นเขาแปลกๆ เยอะตัดท่าไหนเตี้ยก็เตี้ยนะเนี่ย ดอกก็แห้งหมดแล้วค่ะ เนี่ย ดอกแห้งหมดแล้ว ได้เวลาทิ้งค่ะ ให้ดูเนี่ยเขาก็จะมีน้ำเหนียวๆนะคะ เป็นยาง ยางเหนียวๆติดมือ เหนียวหนึบเลยเนี่ย แต่ว่าเขาล้างออกง่ายนะ ตอนแรกคิดว่าโอ้จะล้างไม่ออก โอเค งานป้าก็แบบเนี้ยนะ ทำไปเรื่อยค่ะ มีอะไรก็ทำไปนะ พอยายลุกจากเตียงเราก็ไปเก็บที่นอนเตรียมห้องน้ำ ทำเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยก็นี่นั่งอยู่มุมนี้ YouTube แล้วประมาณสัก2 โมงก็เข้าห้องเพราะว่ารู้ว่ายายจะต้องเข้าไปนอนในห้อง วันนี้เป็นวันเก็บขยะยังนึกอยู่เลยเอ๊ะทำไมขยะเขาไม่มา ปรากฏว่ามาแล้วแล้วป้าไม่ได้ยิน ดูท้องฟ้าสิ อากาศเย็นแต่ทำไมวันนี้ป้าไม่หนาวก็ไม่รู้ บ้านนี้เขาพิเศษนะทำไมต้องมีคนมายกให้ด้วยก็ไม่รู้ เราก็เอาของเราเข้าบ้านก่อน วันนี้ 52 องศาฟาเรนไฮต์แต่ป้าไม่รู้สึกเย็นเลยนะทำไมรู้สึกสบายสบาย Go ahead, sit down. Yeah. ยายอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ผ้าเข้าเครื่องเกือบจะเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ไปกวาด ดอกไม้มันเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวแล้วค่ะ ป้าชอบไม้กวาดของไทยนะ มันกวาดมันอะไรง่ายดีของฝรั่งมันรู้สึกว่ามันแข็งค่ะ โอเคเรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วกินของเราได้ หิวเลยค่ะ มื้อเช้า ใส่ลงไปซะ ใส่น้ำซุปลงไป เดี๋ยวก็กินได้ค่ะ แป๊บเดียว ข้าวต้มไก่ป้า AnnTan ค่ะ โอเคค่ะ เดือดแล้ว เอาไปใส่ผักหน่อย ผักชีก็ไม่มีนะคะ มีขึ้นช่ายหน่อยหนึ่งก็โรยไปแล้วกันเนาะ ให้มันมีกลิ่นหอมๆหน่อยค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวต้มป้า AnnTan ง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ได้นั่งเข้าที่สักทีหนึ่ง แล้วก็เตรียมมะละกอไว้กินด้วย หลังจากนั้นก็กินไปตอบคอมเมนต์ไป โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย